สวัสดีครับ พบกับพี่วีนะครับ แล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับผมตอนนี้พี่วีอยู่ที่วัดพระธาตุดอยตุงนะครับ บนดอยตุงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้จะมาพามาทำบุญนะครับ ว่าเอ๊ะเราขึ้นมาไหว้พระธาตุดอยตุงเนี่ยเราควรทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งพี่วีก็รวบรวมไว้ภายในคลิปนี้นะฮะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างถ้าเราขึ้นมาไหว้พระธาตุดอยตุงแล้วที่เราต้องทำกันนะครับ เริ่มจากกิจกรรมแรกก่อนครับ ลำดับที่1นะครับผมเราก็ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนที่ตรงนู้นนะฮะชุดละ10 บาท แล้วก็มาจุด บูชาพระธาตุดอยตุงที่ตรงนี้นะฮะเป็นศาลาที่อยู่ด้านบนพระธาตุดอยตุงนะครับ ก่อนที่เราจะจุดธูปเทียนบูชาเนี่ยก็สวดคาถาบูชาพระธาตุดอยตุงตรงนี้ก่อนนะครับผมก็ตั้งนะโม3จบแล้วก็สวดพิมพาทาคัชชะตรงนี้นะฮะ ลำดับที่2นะครับผมเราก็มาเขียน ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็ ขอพรสิ่งที่เราต้องการนะครับ ที่ ผ้าเหลืองตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไปห่มพระธาตุดอยตุงนะฮะอันนี้ก็จะนานๆแล้วไปห่มทีนะครับ ก็ให้เราเขียนชื่อนามสกุลเรานะครับ ผมเขียนชื่อนามสกุลเราลงไปนะครับ พี่วีก็จะเขียน ชื่อช่องแล้วกันนะฮะแล้วก็ขอพรให้ได้100,000 ซับนะครับผม นี่นะฮะ ก็พอเขียนชื่อตรงนี้นะก็มีปากกาอยู่ ลำดับที่3นะครับผมจะเป็นการถวายตุงนะฮะเป็นพุทธบูชาที่พระธาตุดอยตุงนะครับผมนี่คือตุงชุดหนึ่งก็149 บาทนะครับ ก็บูชา ที่ตรงนั้นนะของวัดนะครับพอบูชาเสร็จก็เดินมา ตรงนี้นะฮะแล้วก็ มีคำกล่าวที่เป็นบทสวดอยู่นะฮะเราก็สวดมนต์แล้วก็ขอพรนะแล้วก็เอาตุงเนี่ยไปห้อยด้านบนนะฮะก็เป็นการถวายตุงแด่พระธาตุเจ้าดอยตุงนะครับ เป็นพุทธบูชา นะก็เลือกที่ เกี่ยวได้นะครับ เกี่ยวได้ชุด ตุงชุดหนึ่งก็149นะครับ ก็ก่อนที่จะ ถวายก็สวดมนต์ก่อนแล้วก็ขอพรนะฮะมีบทสวดให้ พร้อมนะครับ ลายตุงที่นี่ก็จะเป็นลาย 12 ราศีที่อยู่บนตุงนะฮะเหมือนกันหมดเลยก็คือ เห็นไหมเริ่มจาก เป็นลายตุงที่เป็น 12 ราศีนะฮะถ้าเราสังเกตต่างกันแค่สีข้างบนก็จะเป็นพานพุ่มแล้วก็เป็นราศีทั้ง 12 นะครับที่เรียงกันมา คือสีไหนก็ได้นะฮะที่เราชอบเพราะว่าเป็น 12 ราศีทั้งหมดนะครับ ลำดับที่4นะครับผมหลังจากที่เราถวายตุงแล้วนะครับ เราก็จะห่มผ้าพระธาตุดอยตุงนะครับห่มผ้านี่ก็ชุดหนึ่ง300 บาทนะครับผมสำหรับคนที่มาไหว้พระธาตุดอยตุงก็บูชาผ้าเป็นผ้าเหลืองผ้าสีทองแบบนี้นะฮะ ข้างในผ้าก็จะมีเข็มกัดติดด้วยเข็มกัดแบบนี้นะฮะเข็มกัด ก็ห่มไปเรื่อยๆนะ กิจกรรมที่ขาดไม่ได้นะครับผม ก็จะเป็นการเดินเวียนรอบพระธาตุดอยตุงนะครับ แบบนี้นะฮะ
ตติยัมปิธัมมังสารานังกัสสามิตติยัมปิสังฆังสารานังกัสสามิ
หลังจากที่เรานะฮะเดินเวียนรอบพระธาตุเจ้าดอยตุงเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ห่มผ้าสีเหลืองเสร็จแล้วนะครับ กิจกรรมต่อไปเราก็จะมาถวายสังฆทานนะครับ ที่อุโบสถนะครับ หรือว่าโบสถ์ ที่อยู่ข้างๆพระธาตุเจ้าดอยตุงนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นบันไดนาคนะครับ บันไดนาคที่ อุโบสถหรือว่าโบสถ์นะฮะยังต้องถอดรองเท้าก่อน นี่นะฮะเพื่อจะไปถวายสังฆทานนะครับ เราจะผ่านแผ่นธรรมจักรเข้าไปข้างใน นะตรงนี้ก็จะเป็น ภายในอุโบสถนะครับ พระธาตุดอยตุงนะฮะด้านบนจะเป็นรูปพระพิฆเนศเป็นช้างที่มีสี่มือนะฮะ พระราหูนะครับที่แกะสลัก ลายปูนปั้นนะครับ ก็จะมา หยอดถวายสังฆทานตรงนี้ แล้วก็เลือกชุดผ้าไตรจีวรแล้วก็ สังฆทานตามศรัทธานะครับ แล้วก็เตรียม เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ที่กวาดน้ำนะ เตรียมที่กวาดน้ำเนี่ยเข้าไปด้วย แล้วก็เดินเข้าไปในอุโบสถนะครับ เพื่อที่จะ ถวายสังฆทานนะครับ อันนี้ภายในอุโบสถนะฮะที่ผู้คนมา ถวายสังฆทานกันนะครับ โอเคนะครับวันนี้พี่วีมาทำบุญที่วัดพระธาตุดอยตุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเมื่อกี้เพิ่งถวายตุงแล้วก็ทำกิจกรรมเยอะมากเลยภายในวัดพระธาตุดอยตุงนะฮะก็รู้สึกดีมีความสุขแล้วก็ได้บุญกลับบ้านนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องของพี่วีด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสได้มาทำบุญก็อย่าลืมทำกิจกรรมที่พี่วีแนะนำไว้แล้วนะฮะโอเควันนี้กลับแล้วสวัสดีครับ